ความสามารถ Activate นะครับจะเป็น keyword ใหม่ที่มาในซีซั่นนี้ของเกม Marvel Snap อธิบายง่ายๆเลยมันก็คือความสามารถที่เราจะต้องกดใช้ตอนที่การ์ดเหล่านี้อยู่บนสนามนะ ยกตัวอย่างเช่น Symbiote Spider-Man เนี่ยเป็นการ์ด4 Energy ถ้าเราต้องการจะใช้ความสามารถเปิดใช้งานของ Symbiote Spider-Man เนี่ยเราก็ต้องรอ turn 5 ตอนที่การ์ดมันหงายออกมา เราก็จะสามารถกดค้างเพื่อใช้ความสามารถของ Symbiote Spider-Man ได้ครับ มันก็จะทำงานใน turn ที่เราอยากให้มันทำงาน ถ้าลงไปแล้ว turn 5อยากใช้งานก็กดตอน turn 5 หรือว่าถ้าลงไปแล้ว turn 5ยังไม่อยากใช้งานก็เก็บความสามารถไปใช้งานตอน turn 6 ได้ เรากดเมื่อไหร่มันก็จะทำงานเมื่อนั้น ซึ่งความสามารถเปิดใช้งานเนี่ยจะใช้ได้แค่ 1 ครั้งนะครับไม่ได้ใช้ได้ทุกครั้งทุก turn นะ เราเลือกใช้เมื่อไหร่ มันก็จะทำงานทันที แล้วมันก็นับว่าถูกใช้ไปแล้วนะครับ ต่อให้เรายกมันขึ้นยกมันลงด้วยการ์ด bounce เราก็ยังไม่สามารถใช้เปิดใช้งานได้แล้ว 1 ครั้งต่อ 1 เกม แล้วความสามารถของ Symbiote Spider-Man ก็คือเปิดใช้งานจะทำการรวมร่างกับการ์ดที่มีค่าร่ายต่ำที่สุดในพื้นที่เดียวกับที่การ์ดใบนี้อยู่ แล้วก็จะทำการ copy text copy ข้อความของการ์ดใบนั้นมา แล้วก็จะทำเหมือนกับว่าการ์ดใบนั้นเพิ่งถูกเปิดตัว ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่เรากดเปิดใช้งาน Symbiote Spider-Man แล้วการ์ดที่ค่าร่ายต่ำที่สุดที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันกับ Symbiote Spider-Man คือ Iceman Iceman ก็จะถูก Symbiote Spider-Man กิน แล้วความสามารถของ Iceman ก็จะทำงานอีกรอบนึง ก็จะไปฉีดใส่ฝั่งตรงข้าม มันจะเก่งกับอะไรวะ อันนี้พูดตรงๆว่าผมคิดไม่ออกเว้ย มันคือ combo ยังไง จะทำอะไรยังไง เพราะว่ามันคือ play pattern ใหม่อะยังไม่เคยประสบพบเจอ มันอาจจะเอาไปใช้กับอะไรอะ Black Panther เหรอ เล่น Symbiote Spider-Man ก่อน turn 4 ให้มันอยู่คนเดียวในพื้นที่เดียว แล้วก็ค่อยลง Black Panther ใน turn 5 Black Panther ทำงานเปิดตัวแล้วเราก็กดใช้ Activate ของ Symbiote Spider-Man Black Panther เป็น 8 8 รวมร่างกับ Symbiote Spider-Man 8บวก6เป็น 14อ่ะผมลืมพูดอันนี้ไป merge คำว่า merge เนี่ยคือการรวมกันนะ รวมกันหมายความว่า stat ของการ์ดที่ถูกเอามารวมกันเนี่ย มันจะมาบวกกัน get ไหมอย่าง Black Panther มี stat 8 หน่วยเงี้ยเอามาบวกกับ Symbiote Spider-Man ก็จะกลายเป็น 14 แล้วเรากด activate ความสามารถ Black Panther ทำงานกลายเป็น 28 เงี้ยเหรอ คือตอนที่ Symbiote Spider-Man มันรวมร่างอ่ะมันจะ copy text มาเลยถูกต้องไหม copy ข้อความมาเลย แปลว่าพอมันรวมร่างปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น Black Panther ไปเลย หมายถึงความสามารถอ่ะก็จะกลายเป็นการ์ดเปิดตัวไปเลย หมายความว่าเราสามารถ Arnim Zola ใส่ Symbiote Spider-Man ได้อีกรอบ สามารถโอดินใส่ Symbiote Spider-Man ได้อีกรอบ ข้อความเปลี่ยนไปเลยนะครับถ้า Arnim ก็จะเป็น 56 อันนี้ที่คิดออกอันแรกคือเล่นกับ Black Panther เออจริง ๆ มันเก็บไว้เล่น turn 6 ก็ได้นะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกคือ Activate อ่ะมันทำงานตามออเดอร์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Doctor Doom ถ้าใน turn 6 เราลง Doctor Doom ไปก่อน อันนี้สมมุติว่ามันอยู่ในพื้นที่เดียวกันแล้วไม่มีการ์ดใบอื่นนะ ถ้าใน turn 6 เราลง Doctor Doom ไปก่อน แล้วเราค่อยกด Activate ค่อยกดเปิดใช้งาน Symbiote Spider-Man เนี่ยไอตอนที่เรากดจบ turn แล้วการ์ดมันเล่นการ์ดมันหงาย Doctor Doom ก็จะหงายก่อน เสก Doombot ก่อน แล้วหลังจากนั้น Symbiote Spider-Man ก็จะเปิดใช้งาน เราสามารถเลือกออเดอร์ให้กับการทำงานได้ เอาไปเล่นกับ Doctor Doom ก็ได้ turn 6 ก็จะเสก Doombot ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเออ play pattern มันค่อนข้างหลากหลายนะ เราเรียงออเดอร์ได้เองด้วยอะ Doom น่าจะเก่งจัดๆแต่ว่าเงื่อนไขก็คือต้องไม่มีการ์ดใบอื่นอยู่ในเลนไง ถ้าเราอยากเล่น combo Doom ที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือเออ Symbiote Spider-Man กับ Doom ต้องอยู่กัน2ต่อ2ต้องอยู่กัน2ต่อ2เขาจะได้รวมร่างกัน ฟังดูแปลกๆ น่าจะยังมีอีกหลาย combo ที่เราคิดไม่ออก สรุปเลยคือผมไม่รู้จริงๆเว้ย ไม่รู้จริงๆว่า combo มันจะเป็นยังไง ผมคิดไม่ออกตอนนี้ คงต้องไปรอให้ผู้เล่นโดยรวมนะครับ community ทั้งหมดช่วยกัน cooking ช่วยกันปรุงออกมา ใครมีไอเดียก็ให้เขาจัดออกมา แล้วเราไปรอลอก ใบต่อไปครับ อันนี้จะเป็นการ์ดที่อยู่ในกล่องสปอตไลท์แล้วคือ Silver Sable นะ Silver Sable จะเป็น 1 จี้พลัง 1 ความสามารถเปิดตัว จะขโมยพลังต่อสู้ 2 หน่วยจากการ์ดที่อยู่บน top deck ฝั่งตรงข้ามมาเป็นของตัวเองนะครับแปลว่าลงไป turn 1เนี่ยจะกลายเป็น 1 จี้พลัง 3 แล้วก็ไปลบพลังการ์ดที่ฝั่งตรงข้ามกำลังจะจั่วอีก 2 หน่วย เท่ากับ 1 จี้พลัง 5 อันนี้คือเก่งแบบง่ายๆเลย ลงแล้วได้ value ทันทีอ่ะไม่ต้องเดาไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น ถ้าเทียบ stat โดยรวมทั้งหมดที่ Silver Sable ให้กับเรา มันเทียบเท่า Rocket เลยเนาะมี stat ตัวเอง 3 หน่วยไปลด stat ฝั่งตรงข้าม 2 หน่วย แล้วถ้าเรายกมันขึ้นมาลงด้วยการ์ด bounce อย่าง Falcon อย่าง Beast ได้อีก value มันก็จะยิ่งคุ้มค่า น่าจะทำให้ deck bounce เก่งขึ้นพอสมควรนะครับ ไปอยู่กับ deck ที่ต้องการลดพลังก็ได้อย่าง Ajax อย่าง High Evo Abomination อะไรอย่างนี้ ไปอยู่ใน deck แบบป่วนฝั่งตรงข้ามอย่าง Zemo ก็น่าจะได้มาต่อไปคือ Madame Web Madame Web จะเป็น 2 จี้พลัง 1ความสามารถต่อเนื่องคือเราจะย้ายการ์ดที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันกับ Madame Web ไปยังพื้นที่อื่นได้ turn ละครั้ง ก็ดูเป็นการ์ด move ที่เก่งมาก ใบนี้ทำให้เราย้ายฟรีได้ turn ละใบอะลง Vulture ไปในเลนเดียว Madame Web ลง Dagger ไปในเลนเดียวกับ Madame Web turn ถัดไปเราสามารถเลือกได้เองเลยว่าอยากย้ายเข้าซ้าย ย้ายเข้ากลาง ย้ายเข้าขวา ขึ้นอยู่กับว่า Madame Web จะอยู่เลนไหน พวก move bounce move ฮัมเดาก็น่าจะถูกใจสิ่งนี้ แล้วก็น่าจะมีแค่พวกนั้นแหละใช่ไหมน่าจะมีแค่ deck พวกนั้นที่ถูกใจสิ่งนี้ Madame Web ดูไม่ใช่การ์ดที่จะไปอยู่ใน deck อื่นๆ ได้สักเท่าไหร่ deck ที่อยากใส่ Madame Web ก็ต้องเป็น deck ที่มีการ์ดที่ได้ประโยชน์จากการ move เยอะๆ deck เอลซ่าอ่ะอีก deck หนึ่งที่อาจจะใส่ Madame Web แล้วเหมาะก็คือ deck เอลซ่า Bloodstone ใช่ ถ้าเราเอาไปเล่นกับเอลซ่าเนี่ยหมายความว่าเราจะย้ายการ์ดออกจากเลนเอลซ่าได้ทุก turn แปลว่าเราไม่จำเป็นต้องเล่นการ์ด move ในเลนเอลซ่าถ้าใครคิดภาพไม่ออกนะครับช่วงที่เอลซ่ามันเก่งเนี่ยเอลซ่ามันมักจะถูกเอาไปเล่นกับการ์ดที่ย้ายตัวเองได้ อย่างเช่นเจฟอย่างเช่นวิชั่นอะไรพวกเนี้ยรับ buff เอลซ่าแล้วก็ย้ายตัวเองออก แต่พอมี Madame Web เข้ามาเออมันอาจจะสร้าง deck เอลซ่าแบบใหม่ ไม่ต้องไปใส่การ์ด move พวกนั้นเยอะแยะแล้วใส่ Madame Web เข้ามาใบเดียว แล้วก็ไปลงการ์ดแบบเก่งๆ ไปเลยลงอะไรวะ ลง Black Panther เลนเดียวกับเอลซ่าแล้วก็ใช้ความสามารถ Madame Web ย้ายออก แล้วก็ค่อยลงการ์ดใบอื่นให้เอลซ่า buff ได้อีกอะไรอย่างนี้ ก็อาจจะเป็นอีกแนวหนึ่งแต่หลักๆ แล้วน่าจะเก่งใน deck move ฮามดาว move bounce อะไรพวกนี้แหละ ใบถัดไปคืออารัญญาอารัญญาจะเป็น 1 จี้พลัง 1 มาพร้อมกับความสามารถเปิดใช้งานนะครับอารัญญาจะทำให้การ์ดใบถัดไปที่เราเล่นบวก 2 พลังต่อสู้ แล้วก็ย้ายการ์ดใบนั้นไปทางขวา ของเสริม move อีกแล้วนะ พอกดปุ๊บการ์ดใบถัดไปที่เราลงจะย้ายไปทางขวาแล้วก็บวก 2 พลังต่อสู้ ใบนี้คือเก่งเก่งเลยอะ่ะน่าจะเป็นการ์ด move 1 energy ที่เก่งที่สุดแล้วถ้ามันถูกเพิ่มเข้ามาในเกม ถ้าเทียบกันกับการ์ดอย่าง Iron Fist แล้วก็ Ghost Spider อะเทียบกับ 2 ใบนี้คืออารัญญามันมากลบจุดอ่อนของ 2 ใบนี้ได้แบบ 100%เลยเว้ย จุดอ่อนของ Iron Fist กับ Ghost Spider ก็คือถ้าเราไม่มีการ์ดเอามาเล่นกับมันอะเราไม่สามารถ ลงมันทิ้งไปจากมือได้เลย แต่ความสามารถของ Araña ก็คือเราเลือกใช้ได้เว้ยแบบต่อให้ turn หนึ่งเราจะมือเน่าไม่จั่ว Vulture ไม่จั่ว Dagger เลย เราก็ยังลง Araña ไปใน turn หนึ่งได้อยู่ดี เพราะว่าความสามารถเปิดใช้งานของมันเราจะเลือกใช้ turn ไหนก็ได้ แบบลงแบงค์แต่ turn หนึ่งแล้ว turn 4การ์ดย้ายเพิ่งขึ้น เราก็มากดเปิดใช้งาน Araña แล้วก็ค่อยลง Vulture ใน turn 4ก็ได้ ความสามารถของ Araña ก็จะไปทำงานตอน turn 4และนั่นก็คือข้อดีของการ์ดประเภทนี้นะครับการ์ดเปิดใช้งานเราจะเลือกได้เสมอก็จะทำให้การ์ดมันยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับไม่เป็น dead card อยู่บนมือ แต่ว่าข้อเสียก็มีข้อเสียถ้าไปเทียบกับ Ghost Spider กับ Iron Fist ก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มี ถ้าจะเอา deck move ที่เก่งที่สุดในช่วงหลังๆ ของเกมที่ผ่านมาเนี่ย มันคือ deck bounce deck move bounce ใช้การ์ดอย่าง Beast อย่าง Falcon ยก Ghost Spider ยก Iron Fist ขึ้นมือ แล้วเอามาทำการย้ายหลายๆ รอบทำให้ 1 เกมเราอาจจะย้ายได้มากกว่า 4-5 ครั้งอะไรเงี้ยไอ combo bounce ตรงนั้นเราจะเอามาใช้กับ Araña ไม่ได้ เพราะว่าความสามารถเปิดใช้งานเนี่ยมันจะทำงานได้แค่ครั้งเดียวต่อ 1 เกม 1 ครั้งต่อ 1 เกม ก็คือถ้าใช้ไปแล้วต่อให้เรายกมันขึ้นยกมันลงเหวี่ยงไปบนฟ้า ควงเป็นพิซซ่า เอากลับมาลงบนสนามอีกครั้งมันก็ไม่ทำงานแล้วนั่นก็คือจุดอ่อนของการ์ดประเภทเปิดใช้งาน แต่ละแบบก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะครับ คงต้องไปลองเล่นดูใบสุดท้ายของซีซั่นนี้คือ Scarlet Spider ครับ จะเป็น 4 Energy พลัง 5 มาพร้อมกับความสามารถเปิดใช้งานอีกแล้วนะครับ เปิดใช้งานของ Scarlet Spider คือจะสร้างร่างโคลนของการ์ดใบนี้ไปยังพื้นชั้นอื่น พื้นชั้น คือผมจะพูดพื้นที่อะผมพูดพื้นที่แล้วผมอ่านคำว่า location แล้วสิ่งที่ออกจากปากผมไปคือพื้นชั่น สร้างร่างโคลนของตัวเองไปยังพื้นที่อื่น พื้นที่เดียวนะ ถ้า Scarlet Spider อยู่ซ้ายเรากดเปิดใช้งานก็จะสุ่มเพิ่มไปตรงกลาง หรือสุ่มเพิ่มไปทางขวาประมาณนี้ ก็น่าจะเก่งกับพวกการ์ด buff ต่างๆ เนาะเล่นกับ Scarlet Spider จะเก่งมาก เล่นกับ Namora แม่ง crazy อยู่ปะ Scarlet Spider จะเป็นเป้า buff ของ Namora ที่เก่งมาก เพราะว่าเราเลือกออเดอร์ได้เองนะครับทุกคน ขอย้ำอีกครั้งว่า Activate เนี่ยเราเลือกออเดอร์ได้ หมายความว่าใน turn 5เอาใน turn 6แล้วกันนะถ้าเราลงโอดินใส่ Namora ลงโอดินใส่ Namora แล้วเราไปกดเปิดใช้งาน Scarlet Spider ทีหลังอ่ะความสามารถ buff ของ Namora จะทำงานก่อนนะครับ ก็คือ Namora จะไปบวก 5 ให้กับ Scarlet Namora จะไปบวก 5 ให้กับ Scarlet Spider เป็น 10 แล้วหลังจากนั้นความสามารถไอ้นี่ก็ถึงได้ทำงาน ก็จะ Copy ร่างแยกของตัวเองที่เป็นพลัง 10 ไปอยู่ในพื้นที่อื่น ใบนี้ดูแล้วเห็น combo ได้ง่ายกว่า Symbiote Spider-Man เอาไปเล่นกับการ์ดเปิดตัว buff เก่งๆ ได้แทบจะทุกใบเลยเนาะ เล่นกับ Iron Heart ก็ได้ ให้ Iron Heart buff ก่อนแล้วค่อยกด Scarlet Spider ให้มันแยกร่าง เอาไปเล่นกับอะไรได้อีก หรือจริงๆ อยู่แค่ใบเดียวมันก็คุ้มแล้วปะหมายถึงแค่ตัวมันเองใบเดียวก็คุ้มแล้ว มันคือ 4G พลัง 10 อะ 4G พลัง 10 แบบ split 2 เลน stat ถือว่ามาตรฐานมาตรฐานสำหรับการ์ด stat ล้วน 4 Energy เออถ้าเรา buff มันได้มันก็จะยิ่งคุ้มกว่านี้ ต่อไปให้คะแนนกล่องซีซั่นนี้นะครับสัปดาห์แรกคือ Silver Sable Mockingbird แล้วก็ US Agent สัปดาห์นี้น่าจะคุ้ม Mockingbird เป็นการ์ดที่เก่งใน Rishem แล้วก็ใน deck Sue แล้วก็ใน deck ที่มันเสกโทเค็นเยอะๆ อย่างเช่น deck Patriot อะไรเงี้ย Patriot Brood น่าจะเป็นหนึ่งใน 6G ที่ดีที่สุดในเกม ใครอยากเล่น deck สไตล์นั้นเปิด Mockingbird ไปยกระดับ deck ได้เยอะมากครับ ส่วนการ์ดใหม่ Silver Sable เท่าที่ผมดูก็น่าจะเป็นการ์ดที่เก่ง เป็น1จี้ที่ value สูงเลย น่าจะเป็น candidate 1 energy เก่งๆ ใน deck Bounce เลย ยกขึ้นยกลงใช้งานความสามารถเปิดตัวหลายๆ รอบเนี่ยโคตรเก่ง น่าจะคุ้มนะครับ ส่วนใบสุดท้ายในกล่องคือ US Agent เฉยๆ แต่ไม่ได้ถึงขั้นกากนะครับ US Agent ไม่ใช่การ์ดกากแน่นอน ยังถือเป็นการ์ดที่เก่ง แต่ก็ไม่ได้เก่งระดับ tier 1มันมี deck ของมันอยู่ อยู่ในเซโว3อยู่ใน deck Jean Grey ต่อเนื่อง หรือบางทีคนเขาก็ใส่มาเป็น tech card กันนะ เพราะว่า value ของ US Agent มันก็ค่อนข้างสูงครับ ถ้าไปเจอ deck ที่มันมีตัวใหญ่เยอะๆเงี้ย บางทีมันอาจจะเป็น 2 จี้พลัง 10 บวกให้เราได้เลย ไม่ใช่การ์ดที่แย่ สัปดาห์นี้9/10 ตาม feeling สัปดาห์ถัดไป Madame Web Silk แล้วก็ Alioth ครับ Madame Web ก็เป็นของเสริมใน deck move ถ้าใครไม่ได้ชอบเล่น deck ย้าย Madame Web ก็อาจจะไม่ใช่การ์ดที่คุ้มสำหรับคุณสักเท่าไหร่ส่วนอีก 2 ใบที่เหลือในกล่อง Silk บอกตรงๆว่าไม่ใช่การ์ดเก่ง พวก deck Silk แบบ Silk move tempo อะไรเงี้ยก็มี deck อื่น deck tempo แบบอื่นที่เก่งกว่าแรงกว่า Silk Kraven อะไรงี้ก็เสื่อมความนิยมไปสักพักหนึ่งแล้ว ไม่ใช่การ์ดที่เก่งขนาดนั้นนะครับอยู่ใน tier ประมาณอยากเล่นก็กด ไม่อยากเล่นก็ผ่าน แล้วก็ Alioth Alioth ตอนนี้ก็เก่งนะ แต่มันเก่งไหนๆอะมันเก่งใน Arishem อะ <laughs> Arishem เล่น Alioth turn 5ได้ เออ นั่นคือประสบการณ์ส่วนใหญ่ของผมกับ Alioth ใน deck อื่นๆ มันไม่ได้เป็นที่นิยมเท่าไหร่เนาะ deck แบบล็อกดาวน์รอ Alioth เป่า turn สุดท้ายอะไรเงี้ยก็หายไปนานแล้ว บ้านหลังเดียวของ Alioth ปัจจุบันที่มันเก่งๆ ก็คือ Arishem นั่นแหละ ถ้า Arishem ได้ Alioth ไป deck มันก็จะเก่งยิ่งขึ้นเออแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่มีก็ไม่ถึงขั้นเล่นไม่ได้ สัปดาห์นี้ผมให้7/10 นะครับ สัปดาห์ถัดไปครับ Aranea Ms. Marvel แล้วก็ Sage Aranea ก็แบบเดียวกับ Madame Web เลย น่าจะเป็นการ์ดที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่น deck move อะ move ทุกประเภท move Heimdall Phoenix Force อะไรเงี้ยได้ Aranea ไปน่าจะ happy เป็นการ์ดย้ายที่เก่งกว่า Iron Fist เก่งกว่า Ghost Spider ในบางสถานการณ์ แต่ว่าใน deck อื่นๆ ก็ไม่น่าจะมีที่สำหรับ Aranea นะครับ มันเป็นการ์ดที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเสริม combo move ส่วน Ms. Marvel ตอนนี้อดีต good card ปัจจุบันไม่ได้เก่งพอจะอยู่ในฐานะ good card แล้วมั้งก็ไม่ใช่การ์ดที่เก่งอะไม่ใช่การ์ดที่เก่ง แต่ก็ไม่ใช่การ์ดที่อ่อน อยู่ใน tier อยากเล่นก็เปิดไม่อยากเล่นก็ผ่าน ส่วนใบสุดท้ายในกล่องคือ Sage เก่งมาก น่าจะเป็นการ์ด3จี้ปิดเกมที่เก่งอันดับต้นๆของเกมตอนนี้เลย อยู่ใน deck tempo ได้แทบจะทุกประเภทนะครับ tempo ตีน่า tempo Ravonna deck negative ก็ได้ deck Junk ก็ได้ คือมันคือการ์ด3จี้ปิดเกมที่เก่งอันดับต้นๆของเกมอะอย่างที่บอกเลย ถ้าคุณชอบเล่น deck ที่มันใส่ Sage ที่ผมเพิ่งกล่าวถึงไปเมื่อกี้เปิด Sage ไปคุ้มมากๆ ต้องบอกว่า deck ที่มี Sage กับ deck ที่ไม่มี Sage นี่คือคนละระดับกันเลย เอาจริงก็ถือเป็นอีกใบหนึ่งที่ผิดคาดนะ ตอน Sage มันเข้าเกมมาช่วงแรกๆ ผมหมิ่นมันว่ามันไม่เก่ง แต่ว่าเข้ามาจริงๆแล้วเออมันเก่งนะครับ เก่งกว่า Wolverine หลายขุมเลย สัปดาห์นี้ 8 คะแนนแล้วกัน มันอารมณ์คล้ายๆกับสัปดาห์ Madame Web นี่แหละ การ์ดใหม่ 2 ใบเป็นการ์ดเสริม move ถ้าไม่ได้ชอบเล่น move ก็ผ่านได้เลย แต่ให้สัปดาห์ Araña คะแนนเยอะกว่าเพราะว่ามี Sage อยู่ในกล่องนะ Sage ถ้าเทียบกับ Silk เทียบกับ Alioth มันเก่งกว่าเยอะแล้วก็สัปดาห์สุดท้ายของซีซั่นนี้ Scarlet Spider Skaar แล้วก็ White Widow Scarlet Spider น่าจะเป็นการ์ดใหม่ที่เก่ง base stat คือ 4G พลัง 10 เท่านี้มันก็คุ้มค่าพอแล้วในฐานะการ์ด stat ล้วน 4 Energy แต่ถ้าเราเอามันไป combo เพิ่มเติมได้อีก มันก็มีโอกาสจะเป็น 4G พลัง 20 พลัง 15 อะไรอย่างนี้ได้ น่าจะเป็นการ์ดที่เก่ง ส่วน Skaar ก็ประมาณแบบประมาณ US Agent อ่ะ มันก็ไม่ใช่การ์ดที่เก่งเป็น meta แต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้อ่อนจนเล่นไม่ได้ มันก็มี deck ของ Skaar อยู่ เอาไปเล่นกับ deck Lockjaw เล่นกับ deck ตัวใหญ่อะไรเงี้ยมันก็ได้เออแต่ไม่ได้อยู่ในฐานะ deck เก่ง tier ต้นๆ อยากเล่นก็เปิดไม่อยากเล่นก็ผ่าน ส่วน White Widow White Widow ก็คือ good card ใบหนึ่งอะเนาะ ถึงแม้ว่าจะโดน nerf ไปนิดหน่อยในไม่กี่ patch ที่ผ่านมา แต่ก็ยังถือเป็น 2G ที่หลายๆ deck เลือกใส่กันมาอยู่ดี โดยเฉพาะ deck Junk นะครับ ถ้าคุณชอบเล่น deck Junk White Widow คือการ์ดอุดที่เก่งที่สุดในเกม ผมกล้าพูดเลย มันคือ 2G การ์ด Junk ที่เก่งที่สุดในเกมแล้ว ถ้าชอบเล่น deck Junk อยากให้ deck Junk ทรงประสิทธิภาพที่สุด White Widow ต้องมี ประมาณนี้สำหรับกล่องซีซั่นซีซั่นชื่ออะไรนะ Amazing Spider-Man Amazing Spider Season โดยรวมแล้วก็ถือว่าไม่น่าซึมนะ การ์ดใหม่ๆ 4 ใบในกล่อง รวมการ์ดใน season pass ด้วยไม่น่าซึม ถ้าเทียบกับซีซั่น Young Avengers ที่กำลังจะผ่านพ้นไปไม่น่าซึมนะครับ ไม่น่าซึม ประมาณนี้ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวไปตามตอบทั้งหมด กล่องสุดท้ายให้กี่คะแนนลืมให้คะแนนเหรอกล่องสุดท้ายให้เท่าข้างบนได้มั้งให้ 8 คะแนนเท่ากันให้ 8 คะแนนเท่า Aran๊a White Widow เก่ง Scarlet Spider น่าจะเก่ง 8 คะแนนครับ